พอเราปั่นเสร็จนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มากรองกากของถั่วเหลืองออกนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย บางคนเนี่ยเสียดายก็ไม่ได้กรองนะคะ ก็ต้มไปเลย แต่ว่าอันนี้กรองนิดนึง เวลาทานก็จะสะดวกขึ้นนะคะ ไม่นั้น ก็จะต้องทานกากของถั่วเหลืองไปด้วย ซึ่งมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ได้เยอะไหมคะ เยอะมากเลยใช่ไหมคะ เนี่ยถั่วกำเดียวเองนะคะ แล้วก็ ก็ต้นทุนก็แค่ประมาณสิบกว่าบาทนะคะ ทีนี้เราจะตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อเนี่ย เพื่อต้มนะคะ นมถั่วเหลืองของเรานะคะ ตัวนี้ถ้าเรามีใบเตยก็ใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ แต่ต้องหมั่นคนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อนะคะ แล้วก็ตัวนี้พอเดือดปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่น้ำตาลลงไป แต่ว่าตัวพี่ณัชชาเองเนี่ยค่ะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะทานแบบนี้ไปเลยนะคะ เนี่ยได้หม้อเบ้อเร่อเลย วันนี้ก็จะตักไปฝากคุณแม่นะคะ <laughs> ทำง่ายไหมคะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆลองทานดู เอ่อ ลองทำทานดูนะคะ เพราะว่าตัวถั่วเหลืองน่ะจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ แล้วก็ ตัว เอ่อ เอ่อ ข้าวบาเล่นะคะ นะคะ ก็จะมีสารอาหารหลายตัวเลยค่ะ ช่วยบำรุงกระดูก บำรุงสมองนะคะ เหมาะกับวัยอย่างเรานะคะ ทำทานกันนะคะเพื่อนๆ ทำง่าย ทำสะดวก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ